สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาบำรุง พืชผักสวนครัวต่างๆของเรา แล้วก็บำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันแมลงหวี่ขาวด้วย เห็นพริกไหม นี่คือพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ ตอนนี้เขาเริ่ม ติดดอกอีกแล้ว นี่ เห็นไหม เริ่มติดดอกแล้วอันนี้อาเฮียเราชอบต้นนี้มากเพราะว่า พริกเม็ดใหญ่เขาไม่ค่อยเผ็ดไง อาเฮียก็จะเก็บกิน เด็ดสดๆกินนี่แหละ ทีนี้ เราก็จะบำรุงด้วยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เพราะว่าเขาจะได้ ดอก ขั้วเหนียวไม่ร่วง รากเดินดีด้วย ติดดอกออกผลก็แบบอย่างดกเลยนะฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เนี่ยอยากให้ทำนะ เนี่ยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดของเรา ทำใช้หมดแล้วก็ทำต่อ เราเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ นานเฉาเว่ยพืชผักขมๆเห็นไหม เนี่ยเราก็ไปตัดมาแล้วก็จะเอามาใส่นี่ เอามาใส่ในกระถาง เนี่ยจะเอามาใส่ในกระถางเขาย่อยหมดแล้วไง ที่กันเพลี้ยกันแมลงหวี่ขาวเนี่ยพืชผักขมๆเนี่ยเราให้ 80% เลยนะ ให้ 80% ในการที่ป้องกันแมลงหวี่ขาวแล้วพวกเพลี้ยไฟไรแดง แต่โรคพืชต่างๆยังไม่แน่ใจ แต่ก็ มีการชะลอการเกิดโรคอยู่นะ สังเกตแล้วก็ทดลองทำไปเรื่อยๆพวกเราอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ยหนานเฉาเว่ยเห็นไหม เราชอบมากเลยเพราะว่าตัดกิ่งมาแล้วทิ่มก็ติดแล้วเนี่ย กิ่งเล็กกิ่งน้อยของหนานเฉาเว่ยเนี่ยปลูกพืชผักขมๆได้หนานเฉาเว่ยสรรพคุณก็สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ เนี่ย ไปที่อภัยภูเบศรนะ เขามีงานวิจัยอยู่ เนี่ยอภัยภูเบศรเขาจะมีงานวิจัยกินเนี่ยวันละใบ วันละใบเนี่ยวันละยอดเงี้ย คนที่กินพืชผักขมเก่งๆนะ จะชอบ กินได้กินกับน้ำพริกส้มตำ น้ำตก นี่ อยากให้ทุกคนปลูกหนานเฉาเว่ยไว้เพราะว่าปลูกง่ายมากเลยตัดกิ่งทิ่มๆก็ติด แล้วก็เนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยไปฝังดินเนี่ยเดี๋ยวก็ติด เอาดินกลบรดน้ำเช้าเย็นเดี๋ยวก็งอกตามข้อเลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา จริงๆเราก็เคยทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ ที่ ผสมน้ำแล้วก็ รดราดต้นไม้ไปหลายรอบแล้วนะ แต่ทีนี้เพื่อนใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ย้อนคลิปไปดู คือจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาตลอดนะ ของเราก็ไม่ยาก เนี่ยใส่น้ำไว้ประมาณนี้ น้ำกี่ ลิตรก็ใส่ไป ของเราไม่มีสูตรตายตัวนะแต่ถ้าจะให้ประหยัดก็อย่างละหนึ่งฝาได้นะ เนี่ยเอาฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่มาแล้วก็ใส่น้ำเนี่ย นะ เขย่าก่อนนะเวลาเขย่าแล้วต้องเปิดฝาคลายฝาทิ้งไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวระเบิด เนี่ย เห็นป่ะ ก็หยดเข้าไป นิดเดียว แค่นั้นเอง ไม่ยาก บำรุงได้หมดเลยทุกอย่าง ต้นไม้ทุกชนิดได้หมด นี่ ฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่ พืชผักหวานกรอบ ต้องคลายฝาไว้พวกนี้เป็นกรดเป็นแก๊ส แค่นั้นเอง แล้วก็เอามาคนๆคนๆ คนๆคนๆตักขึ้นมาเลยเนี่ยแล้วก็ไป รดราดเขา เนี่ย นี่ ใส่ไป ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม้ผลยิ่งดี พืชผักหวานกรอบ ติดดอกฮอร์โมนไข่เนี่ยก็ทำให้ติดดอก ออกผลดีดีขั้วเหนียว ไม่ได้แบบเวลาติดดอกแล้วไม่ร่วงอ่ะ ส่วนนี้ เราก็หั่นไว้บ้างแล้ว ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่เราตากแดดไว้นะ เนี่ยแล้วก็ใส่ ไปเลย เนี่ย ใส่ไปให้เต็มๆ คือเรา ใส่เข้าไปจนเขาย่อยสลายหมดแล้วไง คอยเติมนะถ้าใครหลายคนที่ทำอยู่น่ะที่เอาพืชผักขมๆมาใส่ตามกระถาง ต้นไม้ที่มันมี อะไรนะ ที่มีแมงหวี่ขาวหรือเป็นเพลี้ยเนี่ย ส่วนมากก็จะเห็นผลอ่ะ 80% น่ะคือไล่แมลงหวี่ขาวได้ชัดเจนมากเลย แมลงหวี่ขาวไม่มาตอมอีกเลยอ่ะ เวลาปลูกผักปลูกต้นไม้แบบปลอดสารอย่างพวกเราเนี่ยบอกเลยว่า มัน ต้องดูแล ถ้า ไม่ดูแล มันก็จะ ทำให้เราอดกินน่ะ คนปลูกผักแบบปลอดสาร เนี่ยอย่างเงี้ยทิ่มไปเลย ทิ่มไปเลย ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยว นี่ จิ้มไปเลย เนี่ยจิ้มไปเลยเดี๋ยวก็ติด เนี่ยจิ้มแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ติด ติดง่ายอ่ะนานเฉาเบยเนี่ยขยายพันธุ์หนึ่งอย่างง่ายเลย อย่างเงี้ย ไปทิ่มทิ่มไว้ เนี่ยใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วก็ต้องหมุน เนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มเข้าไป ยังไงก็ติด ตรงไหนมีดินก็จิ้มไปจิ้มใส่กระถางก็ได้ แล้วเราก็จะมานั่ง เนี่ย ไปเก็บมา ปลูกเยอะๆแล้วก็มานั่งตัดตัดหั่นหั่นซอยๆ นี่อย่างนี้ก็ได้ จิ้มไปติดเลย คือง่ายมากกระจงกระเจี๊ยบที่โรยไว้เห็นปะ เห็นกระเจี๊ยบไหม ฮะ เนี่ยที่โรยๆไว้เห็นไหมกระเจี๊ยบไหมที่โรยๆว่าขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาเยอะแยะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องถอนออกกันเนี่ย เพราะว่า เขาก็จะแน่นไง แล้วหม่องเนี้ยจะมีพริกเริ่มขึ้นมาละ กระถางเนี่ย เป็นกระถางที่เราหมัก อะไรนะหมักเศษอาหารแล้วก็หมักน้ำหมักจากผลไม้ไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้น ก็จะมีกรดค่อนข้างเยอะเราถึงได้บอกว่าถ้าเกิดโรยพริกไปตอนนั้น เมล็ดพันธุ์ไหนที่มันขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าแข็งแรงทนกรดได้เพราะเรายังหมักไม่ได้ที่เราก็รีบเอาพริกมาโรยไปเลย เห็นมีละ มีที่ ขึ้นมาแล้วนะพวกพริกอ่ะ แสดงว่าทนกรดได้คือแข็งแรงอ่ะ คือเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ย ความสมบูรณ์แข็งแรงเขาไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนปลูกผักเนี่ยปลูกแบบง่ายๆนะโรยๆโรยๆนะอาศัยอะไรเปล่า อาศัยธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์ คือถ้าเขาแข็งแรงยังไงเขาก็งอกใช่ป่ะ ไม่ต้องไปบ่มไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นโรยๆมัน แต่ต้อง ให้ความชื้นเขา คือพวกเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องได้รับความชื้นมันถึงจะงอก แต่ละ ภาคแต่ละภูมิอากาศสภาพแวดล้อมก็ไม่เหมือนกันอีกนะ บางคน พืชผัก บางชนิด เขาอยู่ในพื้นที่ ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตอ่ะ อย่างเช่นพวกพืชผักต่างๆที่ เขาชอบอากาศเย็นๆนะ ถ้าเขาอยู่ เหนืออยู่ภาคที่มันมีภูมิอากาศ เย็นๆน่ะ ปลูก พืชผัก ที่เหมาะกับอากาศก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีเหมือนมะเขือเทศเนี่ย ปลูกฤดูหนาวดีสุดเลย เขาชอบอากาศเย็น ปลูกฤดูอื่นนะแบบฤดูฝน ฤดูร้อน คือไม่ค่อยได้กินน่ะ เหมือนเขาอ่อนแอนะ จริงๆอะเขาอ่อนแอมากๆเลยนะ มะเขือเทศเนี่ยรู้แล้ว คือเราปลูกมาต้นไม้มาปีนี้ปีที่10บางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะจะบอกให้ คือปลูกผักมา10 ปีก็จริงประสบการณ์นี่ ปลูกมันสารพัดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะมีประสบการณ์บางอย่าง ที่เรา สะสมมาพอรู้ แต่หลายอย่างเราก็ไม่รู้ ใช่ไหมก็จะมีเพื่อนสมาชิกเพื่อนๆอย่างคุณต้นเกษตรเนี่ยช่วยแนะนำคุณต้นเกษตรค่อนข้างมีความรู้ทางด้านเกษตรเยอะนะ ต้นเกษตร Channel อ่ะ ตัดไปนะแล้วก็เอาไปหมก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 พวกก้านอย่างเงี้ย ก้านอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะมาแตกออกตามข้อ โยนไปโยน ลงพื้นดินเนี่ย เอาดินกลบหน่อยรดน้ำเดี๋ยวก็จะแตกมาเต็มไปหมดนะหนานเฉาเว่ยอ่ะ หนานเฉาเว่ย อังกาบหนูอังกาบหนูก็ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มกันติด ง่าย มากๆ ที่เราทิ่มทิ่มไว้เนี่ยอย่างเงี้ยที่เราทิ่มทิ่มไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ติด ก้านอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนปลูกเอาไว้นะเพื่อที่จะเอาเก็บไว้ไล่แมลง หรือจะกินก็ได้เนี่ยยอด อยากรู้สรรพคุณอะไรอีกมากมายไปที่เว็บไซต์หรือเพจของอภัยภูเบศรนะจ๊ะ เขามี การ วิจัย คืองานวิจัยของเขาเห็นผลชัดเจน <laughs> เขามีห้องแลบเนี่ยใช่ไหมเราจะอ้างอิงข้อมูลอะไรต่างๆที่มันแบบว่าถูกต้อง ข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนน่ะก็ไปที่พวก กระทรวงกรมวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะที่เป็นของหน่วยงาน ที่มีงานวิจัยอ่ะหน่วยงานรัฐ หน่วยงานรัฐบาลนี่แหละ เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ทำงานวิจัย ตั้งตัดไปวันไหนว่างก็เอามานั่งตัดไปนะพวกเรานะ รู้ป่ะ พวกช่องเกษตรเนี่ย เราก็อยากจะแนะนำให้คนที่กำลังติดตามเราอยู่ตอนนี้นะ ที่กำลังดูเราอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ทำช่องนะแต่ปลูกผักมานานแล้วให้ทำคลิปเลยนะ แล้วก็เข้ามากดติดตามช่องเกษตรช่องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย นั่นแหละทุกช่องเลยให้ความรู้ เราก็จะพูดแบบนี้ไปทุกคลิปนี่แหละ แล้วก็ใครที่แบบชอบเฉพาะเจาะจงเนี่ยอย่างชอบปลูกฟิก มะเดื่อหรือมะเดื่อฝรั่งหรือหม่อนเนี่ยไปที่ช่องน้องหนวดนะเดโชมอมลี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน <laughs> ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมอมลี่เขาตาเที่ยง นครพนมของน้องหนวดด้วย แล้วก็ คือ ตามไปแล้วจะได้สาระความรู้มากมายจากน้องหนวด เป็นผู้มีประสบการณ์ ในการปลูกหม่อนนะ4 ปีแล้วนะ ปีนี้น่าจะ4 ปีแล้วที่น้องหนวดทำมาเนี่ยเพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ของน้องหนวดเนี่ย เขาเอามาแชร์ให้พวกเรา ปลูกได้สำเร็จ ตามความต้องการได้เลย คนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาสามารถแชร์ให้เราได้ เหมือนกับช่องปลูกผักช่องเกษตรเนี่ย เขามีประสบการณ์เขาจะมาแชร์ให้เรา ได้เรียนรู้สำหรับคนที่รักการปลูก ตามไปตามไปทุกช่องทุกเกษตรให้ความรู้หมดเลยช่องเล็กช่องใหญ่ให้หมดนะ มา กี่นาทีแล้วเดี๋ยวพาทัวร์หน่อยดิ พาทัวร์ เฮ้ย เห็นแล้วสดชื่นไหม เนาะ เนี่ยบอกแล้วมะเขือเทศเนี่ยมะเขือเทศเนี่ย จำไว้เถอะปลูกฤดูหนาวดีสุด เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเอาออกก่อนอันนี้ใช้ขาตั้งกล้องไม่ค่อยถนัด มา นี่ เห็นไหม มะเขือเทศ ต้องปลูกฤดูหนาว จากประสบการณ์ในตอนนี้รู้แล้ว นี่เก็บไปกินแล้วอร่อยนะแม่หั่นชุบแป้งทอดนี่อย่างอร่อยเลยนะ ตะโนดพัทลุงนะ มะเขือม่วง ตะโนดพัทลุงอันนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ เก็บไว้ ทำขยายพันธุ์ต่ออุ้ย ดูยังไม่ได้ตัดนี่มะนาวแป้นดกพิเศษติดดอกออกผลดีจังเลยนี่ เก็บไปกินทยอยเก็บไปกินได้เรื่อยๆนะไอ้ที่ตอนกิ่งไว้นี่เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้เอาออกยังไม่ได้เอาออก เป็นไงจ๊ะ ข้าวโพดก็ตัดไปกินแล้วทีนี้ เนี่ย เอาต้นเขาไว้เดี๋ยวต้องตัดใบออกเอาไปหมกปุ๋ย เอาต้นเขาไว้เพื่อที่จะให้มะเขือเทศเกาะ <laughs> อันนี้ จะขึ้นไหมเนี่ยเราเอาไว้นั่นมาลงไว้อีกนะเนี่ย เราเอาน้ำหมักมาหมักไว้อีกนะเนี่ย แล้วก็เอาพืชผักมาโรย ขึ้นชงขึ้นช่าย รอก่อน จริงๆส่วนมากเวลาหมักดินนะด้วยเศษอาหารจะหมักด้วยอะไรก็แล้วแต่ ประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะ ถึงลงพืชผักถึงจะดีแต่เราส่วนมากใจร้อน มีอะไรก็ชอบโรยเพื่อทดสอบ เมล็ดพันธุ์ อันไหนมีความแข็งแรงสมบูรณ์ทนกรดได้อันนั้นน่ะอยู่รอด <laughs> ยังไม่ได้คนเลยพวกน้ำหมกน้ำหมักต่างๆเนี่ยทำไว้นะ คือต้องทำไว้นะพวกปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยจำเป็นต้องทำไว้จริงๆนะ โอ้ยเป็นไงล่ะจ๊ะ นี่ดูไอ้นี่หม่อนเชียงใหม่นะ หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยนะ ดูดิ เรามาตัดใบริดใบออก ริดใบหม่อนเนี่ยนะถ้าบ้านใครสังเกตว่าไม่ยอมติดลูกสักทีหนึ่ง ให้ริดใบออกให้หมดเลยเอาใบออกให้หมดเลยนะ ทุกกิ่งเลย เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาใหม่ พอริดใบออกเสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ยเลยบ้านใครที่ไม่ได้ทำน้ำปุ๋ยหมักเหมือนเรานะก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละใส่ ปุ๋ยคอกอะใส่เลย โตดีนะเนี่ย กิ่งมะยมปักชำ เนี่ยแตกยอดแตกใบออกมาแล้ว โตดีโตดีอยู่ในกระถางเนี่ย พริกก็เหมือนกันเนี่ยโรยไว้อะพริกเห็นป่ะ โรยไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ขึ้นอันนี้มีเพลี้ย ขาวๆนี่เพลี้ย ใช่ป่ะ ไม่รู้อะถ้ามีเพลี้ยต้องจัดการไม่งั้นเดี๋ยว ไม่โต ใช่เปล่า ใช่เพลี้ย เนี่ย เดี๋ยวต้องมาจัดการละเอาสมุนไพรมาฉีดบ้านใครมีน้ำ สมุนไพรที่หมักไว้ก็เอามาฉีดได้นะ โรยไว้ได้เนี่ย โรยไว้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวงอกพวก พริกอ่ะ พริกแห้งอ่ะ ซื้อมาจากตลาดก็ได้พริกเม็ดใหญ่ก็ได้เอามาโรยไว้เดี๋ยวขึ้น นี่ของน้องบี <laughs> มาอึกน้องบีเนี่ยปลูกไว้เนี่ยตัดปักทิมเดี๋ยวก็ติด พวกนั้นเฉาเว่ยเห็นป่ะ ไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ มาอึก อันนี้ที่โรยๆไว้ พริกนี่ อันนี้ที่ดินที่เราหมักไว้นะ ที่เราหมัก รื้อตอนนั้นแล้วก็เอาน้ำหมักมาใส่ไว้เนี่ย น้ำหมักแล้วเอาดินกลบ ยังไม่รู้เลยว่า จะมี เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขา ทนต่อกรดได้แหละนี่ขึ้นมาละอันนี้ใช่พริก นี่ก็พริกโรยๆไว้เนี่ย เอาเลยโรยไว้เดี๋ยวขึ้นเองอ่ะอันนี้น่าจะเป็น นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวกัน เหมือนทงเทงนะ รอก่อน รอลุ้นไป อันนี้ค่ะจิ้มเห็นไหมดูกิ่งของนี่สิเห็นไหม นี่ที่เราตัดกิ่งมาปักชำจำได้ไหม จำได้ปะ ที่เราตัดกิ่งมาปักชำไว้อ่ะ กิ่งเล็กๆเลยอ่ะ เนี่ยผักชีลาวเนี่ย ตัดกิ่งมาปัก เนี่ย เห็นไหม ตัดกิ่งมาทิ่มๆเล็กๆอ่ะตอนนั้นที่เราตัดมาจิ้มๆไว้ ติดง่ายโตเร็ว ขยายพันธุ์ก็ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกผักชีลาวตัดกิ่งทิ่มๆก็ติดแล้วนี่ เห็นไหม ปลูกได้ต้องขยายเป็นเอามาทุกอย่างที่ปลูกเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้หมดอ่ะ ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้หมดอ่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาไปตักรดราดนู่นนี่นี่นั่นได้อีก ดูเด็ นี่ก็เหมือนกันเอามาโรยไว้เดี๋ยวเขาแข็งแรง คือ เนี่ย น่าจะโตดีเพราะว่าดินหมัก จริงๆต้อง ถ้าแสดงว่าเนี่ยทน สามารถ เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะกระเจี๊ยบเขียวพันดกเนี่ย เยอะเลยเดี๋ยวก็ต้องถอนออกเนี่ย ทำงานต่องานเยอะ ฝากช่องเกษตรของเรา ที่ของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะที่เข้ามากด ที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะ ทุกคนสามารถเข้าไป กดติดตามพวกเขาได้เลยนะ ทุกคนด้วยทุกช่องด้วย ให้ความรู้หมดอะ นี่คือเรื่องจริง อันนี้เราพูดสำหรับคนที่รักการเกษตรที่ปลูกแบบปลอดสารนะ ปลูกแบบปลอดสารนะ ไม่เอาแบบ สารใช้สารเคมีนะ หลาย หลายหลายช่องเขาใช้เนี่ยพวกน้ำหมักต่างๆที่ทำไว้เนี่ย ดูแลพืชผักสวนครัว ขยันทำช่อง YouTube ไปนะพวกเพื่อนๆนะ ช่อง เกษตรช่องปลูกผักอะอนาคตยังไงก็จะมีคนมากดติดตามเราโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปหาใครเลย แล้ว การลงคลิปบ่อยๆลงคลิป รัวๆเลยวันละ 3-4 คลิปเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะยิ่งคนปลูกผัก เพิ่งเริ่มทำช่องนะ จะยังไม่ค่อยมีคนเห็นใช่ป่ะ เราก็ไม่เหนื่อยที่จะไปตอบคอมเมนต์ ใช่ไหมเราแอบลงไปเลยรัวๆไปเลย นะ เดี๋ยวช่องมันจะลอยตัว ช่อง YouTube เนี่ยทุกช่องถ้ายิ่งคลิปเยอะ ช่องมันจะลอยตัว อันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับ พวกช่องที่ทำเกษตรช่องปลูกผักหรือช่องที่ DIY ช่องที่วิธีทำต่างๆช่องทำอาหารอะไรแบบเนี้ย อนาคตข้างหน้านะก็จะมีคนมากดติดตามแล้วก็มาค้นเจอ วิธีทำต่างๆของเราเอง สู้กันไป อย่าท้อเหนื่อยก็พักนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ทำงานต่อเหมือนกัน แค่นี้นะ